เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Tel'annas กันนะครับผม มาเริ่มกันที่ passive skill กันเลยนะครับเมื่ออยู่ใกล้พันธมิตรหรือเพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยจะได้รับ damage กายภาพเพิ่มขึ้น 8%นะต่อมาคือ skill ที่1นะครับเป็นการกดเพื่อเพิ่มระยะยิงแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีและการโจมตีของเราก็จะติด damage เวทขึ้นมาด้วยนะต่อมาคือ skill ที่2นะครับเป็นการยิงเซตธนูออกไปนะครับถ้าโดนศัตรูเนี่ยจะทำการ slow ศัตรูนะครับและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ตัวเอง ต่อมาคือ skill ultimate นะครับเป็นการยิงลูกศรออกไปในเส้นตรงนะครับแล้วก็จะทำการ stun ศัตรู ต่อมาคือ rune แล้วก็พลังแฝงแล้วก็ item นะครับก็ประมาณนี้นะ ผมจะค่อนข้างเน้นไปทาง cri นะครับ เอาละครับยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Tel'annas กันนะครับผมก็เป็นฮีโร่ขาตายนะครับที่โดนล้วงได้ง่ายสุดๆเลยมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเล่นไหวหรือเปล่า Let's go let's go ไปในเลนกันก่อนเนาะแล้วก็เคลียร์ creep ฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนทำอะไรอ่ะ ฮัลโหล เวทเหรอไหวเหรอ ใช่เหรอวะเพื่อน แป๊บหนึ่งนะ ขอเอาเวลแป๊บหนึ่งนะเพื่อนใจเย็นๆ เอาแล้วเอาแล้วเข้าไปแล้ว แป๊บ โอ้โหโอ้โห เอาจริงเอาจังเลยวะ เขามาเยอะกว่าไหมล่ะตอนเนี้ย อุ๊ยเดี๋ยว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  my god โหลึกไปลึกไป เฮ้ยสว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 ย ลูเมียลูเมียทีเดียวเออ very good ไม่สวยแล้วไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่กูไป วู้ฮู้ เอาไหมเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าดีเด้เจ็บไปเด้ กลับยังแม้ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่มีหน้าไปหน่อย ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยเพื่อน ดึงมาดึงมา สวย อุ้ย ใบมาใบมาถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหว คีบหน่อยจ้า ดึงมาสวย อุ้ยโอ้โหพลาด โทษโทษโทษเฮ้ยตัวนี้ไม่เอาไม่เอา เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาสวย เข้ามันเข้ามัน very good เอามังกรเอามังกร ยิงยิงยิง ยิง ไปต่อมีน่าสวย ดีมาก แป๊บหนึ่งนะเก็บเลือดแป๊บ เอาเพื่อนต่อไหวเหรอ เอาดิเฮ้ยเดี๋ยวเขาสามนะเพื่อนเรียบร้อย เหงาเลยทีนี้อุ๊บ ยังจะโดนอีก เจ็บด้วย แป๊บหนึ่งนะตอนนี้มีหน้าไม่อยู่นะครับอย่าแหลมออกไปเยอะนะครับโดนตีหัวแตกได้ อยู่ในป้อมไปก่อน นี่เน่นี่เน่ นี่เน่ ด้วยสมัยนี้เนี่ย choice ในการเลือก carry มันไม่ค่อยมีเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ฮายาโดนแบนไปมันก็จะเหลือแค่ประมาณทอนคาเฟนี่เทลยอนอะไรพวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างขาตายนะแต่ละตัวก็จะมีทอนนะครับที่ยังพอเล่นได้นะครับที่รองจากไฮยาเตะแต่เทลเนี่ยมันก็จะออกมาอีกแรงหนึ่งนะ เอามีคนหลุดมีคน AFK อี <laughs> น่าจะเน็ตหลุดนะดูทรง ค้าง ต่อวิ เขาหลบทันพอดี กลับมาที่ตัว Tel'annas ก่อนนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ล้วงหนักจริงๆนะครับแล้วมีเพื่อนคอยกันให้ดีๆเนี่ยตัวเทลก็สามารถหยิบมาเล่นได้นะครับ damage มันไม่ได้แย่นะ แต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ทำ damage เป็นเป้าเดี่ยวได้เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันแรงมากๆ ในช่วงต้นเกมฟาร์มไปก่อนนะฮะเหมือน carry ปกติเลย อุ้ย ulti โหลดเสร็จนี่ก็ปา ulti ทิ้งอย่างเดียวเลยแล้วลูเมียเจ็บด้วย ไม่เป็นไร Recovery พัด ยังใช้ได้ เพื่อนเพื่อนขวางสวย ขวางสวย ดีเชนซีซี เอา ไฮยาเตะไฮยาเตะหลง สวยเพื่อน เป๊ะๆน่าจะได้บนนะ ได้แหละถ้าไม่มีคนมากัน เอา จะเอาเหรอ สวย นี่ ซอยยิกซอยยับ ลอย ป้อมฟรีอีสปอร์ต ปรับไม่มีเอาตัวเล็กก็ได้ เอาไบรท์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  ไบรท์ของไม่มีเนี่ยสำหรับที่ผมเอา rune Rampage มาเนี่ยเพราะว่าจังหวะที่เรายิงแล้วติดขีดเนี่ยมันแรงเวอร์มากเลยนะเนี่ยโอ้โห <laughs> ตอนนี้ item คียังไม่เยอะนะแต่แบบดวงดีดวงดี นัดละพันอะนัดละพันช่วงต้นเกมอะ ก็มีหล่อนอยู่บ้างแหละนะฝั่งตรงข้าม กลางต่อได้นะ เนี่ยเพื่อนเพื่อนเห็นไหม ลูเมียโดนไปนี่แบบลดเป็นข้อเลยนะ เฮ้ย ดีเน่ แหลมนิดเดียวก็ถึงตุย เอาเพื่อนเพื่อนซัดแล้วสวยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีโอ้โหแป๊บนึงผิดเหลี่ยมสุดๆตันไปแล้ว very good โอ้โห CC ทีมเรา โคตรหนา สวยเพื่อน ได้กลางแล้วอย่างนี้ ความยากของตัวเทลไม่มีอะไรเลยนะฮะหามุมยิงดีๆแค่นั้นเลย อุ๊ย เดินมาเจอบัฟ โอนสิครับจังหวะนี้ สวย กลับไปเคลียร์เลนแป๊บ พี่มาแล้วจ้าคีป ดีเน่นี่เน่รถหนึ่งอย่างแพง100 กว่าบาท เอาหมดครับจังหวะนี้ มังกรน่าจะได้อยู่นะฝั่งตรงข้ามหายหมดเลย เฮ้ยป่าเขาอยู่ ไม่เป็นไรเขาไม่รู้เขาไม่รู้ ไม่รู้หรือเปล่า ไม่รู้แหละโอเค ได้ฟรีสวย เฮ้ยจะบวกเหรอเหลี่ยมเหี้ยมากเลยนะ โอ้โหชิบหายแล้ว ไม่มี flicker โอ้โห ตายก็ได้ เมเงย เวลายิงพยายามยิงหลังกำแพงนะครับเมื่อกี้ยิงในคือเลยตุย ไปหา creep ต่อ เลนไหนก็เอาครับ ยิ่งรวยยิ่งดี ต่อไปน่าจะออกเป็นดูดใหญ่นะอันนี้แล้วแต่ใครชอบแบบ แรงๆก็ออก damage ไปเลยก็ได้นะครับแต่นี้ชอบเป็นการส่วนตัว เผื่อจังหวะโดนเข้าถึงเนื้อถึงตัวเนี่ยมันก็สามารถกดดูดใหญ่ในการยิงสวนเขาได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่ stun หนักจริงๆดูดเลือดใหญ่ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเราจะไม่ได้ยิงนะเดี๋ยวเพื่อนไฟกัน ไม่พักเลย เฮ้ย มีคนเข้าข้างหลังนี่เน่นี่เน่เจ็บไปดี เริ่มยิงไม่เข้าแล้วนะฝั่งตรงข้ามเกาะเยอะ เดี๋ยวผมจะออกไอเทมอันใหม่แทนมุรามาสะนะครับเพราะว่ามันก็ได้เจาะเกราะเหมือนกันแต่ราคามันก็แอบแพงเหมือนกันนะครับตั้ง 3,000 โดยประมาณ แต่ไม่เป็นไรก็คุ้มอยู่นะถ้าออกได้ ตอนนี้ก็ฟาร์มยับยับคีบจ๋าคีบจ๋า นี่เน่นี่เน่ คันละ100เว็บละประมาณ200จุกๆกันไป อุ๊ย นี่เน่นี่เน่โอ้โหโอ้โห เหลือเกินเหลือเกินเหลือเกิน นี่เน่ มีหน้ามีหน้ามาแล้วเข้าได้โอ้โห น่าจะเสียป้อมว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ป้อมกลางยังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไบรท์อย่า มาแล้วจู้เฮ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอ นี่เน่ เจ็บเจ็บ ดูดใหญ่มาละ พร้อมสวน นี่ กระโดดข้ามไปชิ้นนี้เลย 2,980 นะฮะ แพงอะไรก็ไม่รู้ แต่ stat มันดีอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ จับสวย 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 ซอยซอยซอย นี่เน่โอ้โห เนอะหาเหลี่ยมดีๆกัน มับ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 ยิงฟรีอีสปอร์ตนี่เน่ เดี๋ยวนะทำไมไม่ได้ kill เลยอะ ยิงไปตั้งเยอะ แม่ง นี่เน่นี่เน่ มี damage 1,700ละ แรงๆกันไป มาที่ป้อมตีป้อม ยิงไกลอยู่ละ อุ้ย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 ละลาย ละลายครับตอนนี้ ชิบหายละดูใหญ่ดูใหญ่ เกือบไปละ เดี๋ยวทำไม kill เราไม่ขึ้น assist ขึ้นรัวๆเลยวะ ไปช่วยตีบนก่อนแป๊บหนึ่ง แล้ว creep สวยเพื่อน นี่เน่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  ทางเข้าพอดี มาเลยเพื่อน ซอยซอยซอยปาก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  ไหนไหนมีคนเข้า หมดตี creep มาพอดี ยิงป้อมอีสปอร์ต แป๊บนึงยิงคนก่อนนี่เน่นี่เน่นี่เน่มันอมตะแป๊บนึง เลือดหมดเลือดหมดเลือดหมดนี่เน่นี่เน่โอ้โหโอ้โหโอ้โห นัดเดียวเท่านั้น โคตรแรง ตอนนี้มีเพื่อนกันให้ค่อนข้างดีนะครับ และเกมค่อนข้างไหลนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Tel'annas damage มันค่อนข้างเวอร์นะครับผม ถ้าได้ยิงอะนะ วงเล็บไว้ตัวใหญ่ๆนะครับ ถ้าได้ยิงนะ ก็พยายามหาที่ยืนดีๆนะครับผมในจังหวะที่หยิบตัวนี้มาเล่น ถ้าสุดวิสัยจริงๆก็กดดูดเลือดใหญ่ยิงสู้ไปนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับการเล่น Tel'annas ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ